สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผม เฟิร์สและเพื่อนผม มินครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมสองคนจะมา รีวิวการเล่น เกมเศรษฐีแบบเกรียนๆในแผนที่ ล่าซอมบี้ อ้าว มาถึงก็สร้างเมืองเลยผม
ดวงไม่ดีเลยนะ
ใช่ ไม่ได้ฆ่าซอมบี้ตั้งแต่เริ่มแรก
เฮ้ย ไหนดูซิไหนดูซิโอ้ย10 แต้มเต็งเป็ด เธอเอ้ย
น่ะตัวเองก็ดวงไม่ดีเหมือนกันนะ โธ่
อะเอ้ยไม่บอกแม่มาพอ
ว่าแต่เขา
ที่เราก็รอรอรอแต่จนอ่านใจ โอ้ยบ่งบอกอายุมากเลย
แสดงว่าคุณแก่แล้ว
แน่ๆรู้จักละสิไม่ต่างกันหรอก
<laughs> ก็ไม่ต่างกันหรอก
ไปละซอมบี้อย่ากัด ไม่ ซอมบี้กัดไม่นะ
กัดคอ
ซอมบี้เลว
ว้าว คุณโดนซอมบี้กัดคอ <laughs>
โดนกัดแล้วไงถ้าไม่โดนกัดทั้งสองคนก็ไม่เป็นไรสักหน่อยยิ่งดัง
อ้าวเหรอ
ถ้าโดนกัดทั้งคู่ก็สีเทินก็จบแล้ว อันนั้นไง คนมันดวงแข็ง
มินได้9นะ
ไม่รู้สินะ เจ็บ
นั่นไง2แต้ม พระเจ้า แต่ตอนนี้ลมบ้านผม
โดนซอมบี้กัดคอแน่นอน
แรงมาก
โดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนแน่ๆ โอ้โหนิดเดียว
ผมไม่โดน ผมดวงดี
ไม่ต่างกันหรอก อันนั้นไง อันนั้นไง ซอมบี้จะไม่วิ่งนะฮะ แต่บังเอิญว่าซอมบี้โดนยิงแล้วซอมบี้กลายเป็นเลเวล2มันก็เลยเดินต่อซะงั้น
อีกสักพักซอมบี้จะวิ่งนะครับผม <laughs> แล้วซอมบี้วิ่งเร็วด้วย
ไม่ รอดเย้
รอด <laughs> คุณว่าผม
กระดิ่งนี่โกงจริงนะ
มินคุณว่าผมจะทายทอยได้เท่าไหร่
ไม่ได้เบิ้ลนะเอา ได้เฉย
เทพครับผม
เหรอ7 กับ 9ใกล้กันนิดเดียวเองนะ
สองแต้มไง เอ้าตอนแรกผมก็ได้เจ็ด
นี่ไงเก็บเลยไหมล่ะ
<laughs> เจ็ด แต่พลาด
เจ็ดยับเจ็ดยับไม่รู้จักแต่เจ็ดยับ
เสร็จกุลา
11 อู้ระดับ3แย่แล้วแย่แล้วเรือเรือเรือสิโพ แย่แล้วแย่แล้ว เราจะได้ปิดฉากหรือไม่เรามาดูกันไปไหนล่ะนะ
ใครจะฆ่าซอมบี้ได้
เพิ่มพลังโจมตี
ผมว่าคุณโดนกัดคอแน่เลย
ไม่โดนกัดหัวแน่นอนไม่จริงไม่นะ
ผมว่าโดนกัดคอแน่เลย
โดนทั้งคู่
อ้าว
โดนทั้งคู่
มิน โหตายแล้ว
5 แต้ม โอ้ชิต รีบลงไปแก้พิษด่วนไม่งั้นตายคู่เร็วๆ
พลาดแล้วครับ
ไปทำไมเลยเนี่ย
ผมบอกแล้วว่าพลาด
ตายแน่ๆ ตายแน่ๆงานนี้ตายแน่ๆ7 7 7 8ให้ตายเหรอจะตายคู่ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิ
ไม่เอานะไม่นะลงลง
ผมขอใช้ไอเทมช่วยแล้วกัน
ขอให้พระเจ้าช่วยโปรดคุ้มครองลูกด้วย
โอ้ยพระเจ้าไม่ช่วยผมเลย
มันจบแล้ ว
เย็ดเค ปะโถ ขออภัยที่ผม สะบดแรงแรง
ลาก่อน ยัง
ผมไม่ไหวแล้วจริงๆกับซอมบี้ตัวนี้
จบแล้ว ตายคู่
โอ้ ไปแล้วครับ ซอมบี้ตายซอมบี้ไม่ตายแต่พวกผมตายผมไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ มิน
เร็ว
ปะเราไปกัน
ไปกันเถอะ
บ๊ายบายครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ผม ก็กดไลค์นะครับแต่ถ้าคิดว่าใช่สำหรับพวกคุณ ก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผม ถ้าชอบนะติดตามผมได้ ใน Channel YouTube ชื่อ First NPD นะครับ แต่ระหว่าง First กับ NPD คุณต้องเว้นวรรคด้วยนะ ถ้าคุณไม่เว้น คุณอาจจะไม่เจอ บ๊ายบายครับผม ไปจริงๆแล้ว